สวัสดีค่ะ มาพบกับดาด้าอีกแล้วนะคะ กับช่อง TINGREAC ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมา react อะไรคะวายวายค่ะ ความวายมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา reaction นะคะ เพลงที่ออกมาใหม่ค่ะของของใครคะของพี่ไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะ หรือสารวัตรในคั่นกูคู่กันนั่นเอง ชื่อเพลงว่าจากที่ดูนะคะ ชื่อเพลงว่า Move Move ไปไหนมัน Move ไปไหน แสดงว่าเพลงเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบการ move on หรือเปล่า อันนี้เดานะ อันนี้เดานะ ก็น่าจะแบบ move น่าจะแบบแน่แบบดูแค่ว่า ดูแค่เปิดเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าแนวแบบเศร้าและน่าจะดราม่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe ให้ช่องดาด้าด้วยนะคะ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จาก จี เอ็ม เอ็ม นะคะ Boy Don't Cry Boy Don't Cry เปิดมาก็หล่อแต่แบบทำนองก็คือรู้ดราม่าโอ้โหแสง โอ้ย คือแสงแบบ หลุดโฟกัสจากเนื้อเพลงไปได้ คือ จะโฟกัสเนื้อเพลงหรือว่า พระเอก เอ็ม วี ดี โอ้โห ดูเรื่องกระเดือหล่อมาก อืม Move on ไม่โอ้สีส้มเสื้อแบบ โอ้คุณชายมากโอ้เสียงดี เสียงนุ่มนวลยังไม่ได้ เอ็ม วี เดิมไม่รู้ว่าเพลงอกหักหรือว่าแบบ ขอโทษนะคะแบบอาจจะไม่เศร้าไปตามเพลงเพราะว่ากรีดกรีดคนร้องอยู่ Move on move on อะไรอีกยายเวทโอ้ยเสียงคือดีมากไปเน่โอ้โอ้ยดูดูรอยยิ้มดิทุกคนอ๋อน่ารักมาก มันอยู่ที่ ใจ move ไปไหนก็ใจมันอยู่อ่ะ ที่เธอ นั่นนะ โอ้โห อ๋อชอบเสื้อตัวนี้ โอ้โอ้ โอ้ On moving on อย่าเศร้าไปเลย ผู้หญิง สาวทั้งประเทศรออยู่ ดีมาก โอ้โห มุมนี้ มุมนี้คือกิน กินขาดมากเลยทุกคน โอ้โห ในก็ใจยังอยู่ที่เธอ move เกวียนผ้า เพลอเดินถอยหลังไป พยายามจะ move on เลยฉันไปโอ้โห มีเสียงหลบแล้วอย่างเงี้ยทุกคนดีมาก On move on on you moving on on move on keep on มันเป็นเพลงติดหูมากเลยอะ ติดหูมากทำนองอะทุกคน อืม คือแบบ โอ้ยคือมันดีมากทุกคนคือแบบ ไม่รู้จะแบบโฟกัสที่เนื้อร้องทำนองหรืออะไรก่อนดี คนร้องก่อนดีคือแบบ perfect มากแล้วแบบเป็นเพลงที่แบบว่าเอ้ยติดหูนะ แบบทำนองแบบ move on อะไรพวกเนี้ยที่แบบไบร์ทร้องคือแบบเสียงนี่แบบ <laughs> ไม่รู้อะไรจะ perfect ดีระหว่างเสียงกับหน้าคนร้องนะคะทุกคน คือแบบชอบตรงคำว่าอะไรนะ ใจฉัน move on ไปไหนก็ใจมันอยู่ตรงที่เธอคือแบบก็ใช่อ่ะ ก็ใจมันอยู่ที่เธอจะให้ move on ยังไงอ่ะ พยายาม move on แล้วฉันพยายามจะทำเท่าไหร่มันก็แบบ วนไปอะวนไปเพราะใจมันยังอยู่ที่เดิมก็คืออะไรอยู่ที่เธอ คือเนื้อเพลงคือดีมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นเพลงที่แบบว่าโอ๊ยทั้งอิ่มไปหมดอะทั้งเนื้อเพลง ทั้งทำนองทั้งคนร้องคืออะไรคะ perfect เป็นเพลงที่แบบเอ้า <laughs> เลิศมากค่ะสิบเต็มสิบไปเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ให้ดาด้าด้วยนะคะ และใครอยากให้ดาด้านะคะ reaction อะไรก็เมนใต้ล่าง หรือใครอยากจะคุยอะไรก็เมนใต้ล่างโพสเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ